CookieLand Shop เพจรับเติมเกม eFootball ราคาถูก เติมไว ปลอดภัย ไม่มี refund และยังมีเกมอื่นให้เลือกเติมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น RoV Free Fire หรือ FC Mobile ก็มีให้เลือกเติม เพจแท้ของดีต้อง CookieLand Shop เท่านั้น สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีก เช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวที่มันโคตรโหดโคตรโกงอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งเข้ามานะครับ แถมยัง boost ต้อง 5 นะครับ คือเกินไปแล้วนะครับเรียวเนลเมสซี่ร่าง 2015 นะครับร่างนี้คิดว่าน่าจะเป็นร่างที่หลาย ๆ คนชอบที่สุดเพราะด้วยความที่มันมีความยิงแรงนะครับ ความเลี้ยงบอลดี ความเร็วปานกลางนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างเวอร์นะครับผมอายุนะครับ 27 ปีนะครับส่วนสูง 170 ถนัดเท้าซ้ายนะครับเรียวเนลเมสซี่ก็ต้องบอกว่าร่างนี้ค่อนข้างที่จะ smooth นะครับ แต่ว่าไม่แข็งนะครับ เล่นไป 65 เกมนะครับ 50 ประตู 8 แอสซิสต์นะครับ โอ้โห ก็คือดูดิ ยิงเกือบทุกเกมนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า only rank เท่านั้นนะ เล่นในเฉพาะใน rank นะครับ สไตล์เป็น Creative Playmaker นะครับ กลางก็ได้ ปีกก็ดี SS ก็ได้นะต่ำนะครับ โอเคครับ overall นะครับ 105 นะครับ เล่นเกมรุก 92 ball control 91 dribbling 103 นะครับ เต็ม max แล้วก็ tight possession 92 ครับ จ่ายบอลสั้นครับ 91 จ่ายบอลยาว 75 นะครับ ไม่ค่อยจ่ายแล้วลากจะไปยิงเองนะครับ finishing ครับผมเอาแค่ 90 พอนะครับสำหรับสไตล์ที่ผมเล่นนะ เพราะว่ามันเยอะแค่ไหนมันก็คมอยู่ดีนะครับ ลูกฟรีคิก 84 นะครับ ลูก curve 91 นะ ไอ้ลูก set piece นี่สำหรับเตะมุมด้วยนะครับ แล้วก็เตะฟรีคิกด้วยนะครับ ลูก curve ก็แค่ 91 นะ ก็ถือว่ามันเยอะแล้วแหละ ถ้าเรามองในมุมที่ว่ามันเป็นสีน้ำสีฟ้าแล้วนะครับ มันก็เยอะแล้ว speed นะครับ 86 speed ต้น 96 นะครับ ที่เด็ดคือ kicking power ครับ 103 นะครับ คือมีไกลไส้แตกนะครับ balance 95 นะครับ stamina 87 ก็เยอะนะครับผมสำหรับเมสซี่ร่างนี้นะครับ ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ ก็คือเขายิงได้ 2 เท้านะ เมสซี่ตัวนี้สามารถยิงได้ 2 เท้านะครับ เป็นเท้าข้างที่ไม่ถนัดประมาณ ถ้าให้เทียบก็ประมาณ 4/5 นะครับ เท้าซ้าย 5 เท้าขวา 4 นะครับ ก็ยิงได้นะครับ ก็คมด้วยนะครับผม มาดูนะครับ booster นะครับ บวกมาที่ dribbling นะครับจ่ายบอลสั้นแล้วก็ finishing นะครับ จบสกอร์แล้วก็ kicking power นะครับ ยิงแรง skill ยิง แล้วก็ skill เลี้ยงบอลนะครับ โอ้โห คือบวกอย่างละ 4 นะ แล้วก็มา boost อีกในลงทีมอีก 2 ก็เป็น 6 นะ โอ้โห โคตรขี้โกงนะครับเมสซี่นะครับ skill นะครับก็เหมือนเมสซี่ทั่วๆไปนะครับ แค่ไม่มี skill กัปตันนะครับผมมี double touch นะครับ ปั่นโค้งๆ long range curler นะครับ chip shot control นะครับ skill chip skill dipping shot ครับยิงลูกฮุกนะครับ long range shooting ยิงไกลครับเอา first time shot ครับยิงจังหวะแรก one touch pass จ่ายบอลจังหวะเดียวครับ แล้วก็ through passing นะครับคือสกิลจ่ายนะครับแล้วก็สกิล western pass ก็สกิลจ่ายนะครับผมเพิ่มไปเป็น rising shot กับ heading แล้วก็ Marseille turn จริง heading ไม่ได้อยากได้นะครับแค่หาสกิลอื่นจะหา Marseille turn นั่นแหละแต่ทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าแม่งให้กิน Messi ร่างอาเจนตัวเก่าไปเลยแล้วกันนะครับส่วนวิธีการอัพนะครับ2 7 12 13นะครับอัพแบบนี้เลยนะครับถ้าใครอยากเล่นตามไปลองดูได้นะครับใครไม่ชอบก็ ผันเปลี่ยนแปรเปลี่ยนได้ตามความชอบของตัวเองได้นะครับไม่จำเป็นต้องมาชอบเหมือนผมก็ได้นะครับถนัดใครถนัดมันครับใครอยากเล่นตามผมก็อัพประมาณนี้เลยนะครับก็ได้ Kicking Power 99 นะครับผม Let's go ครับผมจับคู่ฮะ ก็ตอนนี้นะครับ ranking ผมอยู่ประมาณอันดับ 7,000 กว่าๆนะครับ 1,600 กว่าแต้มนะครับผม 1,639 แต้มมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับก็สำหรับ Messi ในร่างนี้นะครับตำแหน่งที่เหมาะที่สุดในตอนนี้สำหรับผมคือตำแหน่ง SS หน้าคู่นะครับ ซึ่งมันจะได้โชว์ประสิทธิภาพมากที่สุดนะ เล่นกลางรุกก็ได้นะครับแต่เล่นปีกผมรู้สึกว่ามันจะแบบ ใช้การวิ่งอะไรเยอะไปหน่อยแล้วสมัยนี้ rank ดิวิชั่น1มันไม่ได้เลี้ยงตัดง่ายๆนะครับถ้าเล่นแบบ D1 D2 D3 มันพอเล่นได้พอดิวิชั่น1ขึ้นมาปุ๊บ เล่นโคตรยากนะครับพอจะตัดเข้าในเขารู้ทันหมดเขาดักเราหมดนะครับต้องบอกเลยว่า Messi ใน rank ดิวิชั่น1ต้นเนี่ยตอนเนี้ยคือมันมีแต่คนเก่งๆไงเพราะว่าเขาเพิ่งขึ้นกันมาในช่วง2อาทิตย์แรกก็จะมีแต่คนเก่งๆอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกมนี้ Messi ผมจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับก็อาจจะมีช็อตปั้นบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่า เรามารีวิว Messi ไงมันก็ต้องเก่งสุดทีมเปล่าวะ ตอนนี้ก็มีฝนตกนะครับโอ้โหคือฟ้าร้องด้วยนะครับ เซ็งนะครับผม ไป กดดิ ใครยังไม่กดนะครับสงสัยเขาต้องเอาจริงเอาจังพอเวลาเขาเจอผมก็อาจจะแบบเฮ้ยนี่มันโหดจัดนี่ว่าอะไรเนี่ยผมหยอกหยอกนะครับพูดอวยตัวเองอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวก็ด่าผมอีกไอ้นี่ขี้โม้นะครับโอเคเราไม่โม้นะครับเราจะลุยกันเลย มาครับ เริ่มเข้าสู่หน้าเกมครับผมเราใช้โค้ชเทนฮากนะครับเหมือนเดิมก็เล่นเป็นอยู่ตัวเดียวนะครับ <laughs> โค้ชอื่นมันแบบบวกพลังเสริมไม่ถูกใจผมนะครับก็เลยไม่ใช้ เริ่มเคลียร์ก่อนครับ กองเต้ฮะ Messi ข้ามมาครับเน็ตเวด สวยครับโอ้โหโดนตัดบอลไปได้อยู่ฮะ จังหวะนี้ยังไง วันบิซาก้าครับ สกัดออกไปครับ เดี๋ยวจะมาดูจังหวะการจับบอลเลี้ยงบอลของ Messi กันนะครับผม
As one of the noisiest corners of the footballing world.
ทุ่มให้เมสซี่ผมเลยผมจะได้ โชว์ไม่ใช่นะครับ
No decibels spared in this collective chorus.
<laughs> ใครก็จะมาทุ่มให้ เรานะ มาครับผมเกมรับกันก่อนครับ ฝั่งเขาบุกมา
And as you can see, we've already started here.
แรดฟอร์ด ไม่ใช่เรียว ครับ โอ้โหสวยครับตัดบอลได้ วันนี้ออกข้างมาโอ้โหติดบล็อก
It looked promising, but the final ball is just not quite right.
ครับ แล้ว วินิซิอุสต่อเข้ามาจะให้เดอะบอยครับตัดบอลได้ครั้งหนึ่งแล้วโอ้โหโอ้โหเกือบไปโอเคจังหวะสวนกลับเขา ครับ
Defenders on the back foot.
ให้มาที่ เอ็มบัปเป้ครับ ขึ้นมาเอ็มบัป เป้
Now it's Mbappe.
ให้ที่กองเต้ครับ
Now it's Kante.
รอครับเมสซี่
And he's in on goal.
แล้วกระชากเข้าด้านในโอ้โหเกือบ double touch หลอดม่วงแล้วนะครับแต่ว่า โดนสกัดไปก่อน
Robertson did just about enough to come out on top there.
ครับเคครับ ตักบอลได้ครับเดวิด
Neither party
เอ็ดการ์ดาวิด นะครับสวยครับ
overly willing to compromise.
เอ็มบัปเป้รอครับคืนเมสซี่นี่โคตรปั้นอ่ะพูดตรงๆนะเอ็มบัปเป้ครับ โอเคเรามาได้ครั้งหนึ่งครับเมสซี่อยู่ไหน
And here's Neymar.
สวยดีอย่างนี้เมสซี่ยิงเลยครับโอ้โหลูกพุ่งเป็นไฟครับ 1-0 เลยครับลูกนี้โอ้โหจับบอลได้ปุ๊บหัก
And a trademark move ends with the inevitable classy finish.
หลบ มาไม่มีตัวบังแล้ว ยิงเลยครับไม่ต้องหลอดม่วงไม่ต้องอะไรครับ ยิงหนักอยู่ แล้วจริงๆหลอดม่วงแทบไม่ได้ใช้เลยแต่
Well, it's an example of counter-attacking at its finest.
ถ้าเกิดว่า
Real cut and thrust.
อยากได้แบบสวยๆลูกมุดคมๆก็หลอดม่วงครับตอบโจทย์ ตัดบอล ได้ครับจังหวะนี้
Barcelona draw first blood here.
เมสซี่ครับ ออกข้างมาที่เน็ตเวดครับ
Well, that gives them the privilege to control the tempo of the game.
เน็ตเวดเลี้ยง แดงขึ้นมาทำเกมให้เมสซี่นิดนึง
It's up to them to manage it from here now.
รอครับเมสซี่ว่าง ไม่จ่ายด้วยยิงเองแม่งเลย <laughs> เดี๋ยวเขาจับทางได้ไง แล้วถ้าเราจะปั้นแต่ Messi ครับสวยครับ
Pass isn't the best.
Messi ความพลิ้วครับดูความคล่องตัวของ Messi แล้วเมสซี่
Oh, it's come loose.
จังหวะจับบอลแบบไม่ต้องกด speed ดูนะปึ๊บเรียบร้อยโอ้โหคมจัดๆนะครับ double touch หลอดม่วงไปจังหวะนี้ดีใจเป็นท่า signature ที่เขาแถมมาให้นะครับโอ้โห
Flying.
คือจังหวะแบบพอได้บอลปุ๊บ
Well, how's that for a class finish?
ยังไม่ต้องกด speed นะ เลี้ยงหลบปุ๊บแล้ว speed หนีโอ้โหโคตร
Ah, that's just clever. He made the keeper think he was going one way, only to outfox him by going the other.
โหดนะครับ ลีโอเนลเมสซี่ แล้วจังหวะนี้ตัดบอลได้อีก แล้ว
Very nice.
โดนนะโอเคครับจ่ายมาออกมาสวยอยู่ครับไม่สวยนะ
Things starting to look very comfortable.
ติดเขานะครับ
Well, they're very much the better team at the moment, Peter,
ยังได้บอลอยู่ โอเค ครับโอ้โหจะเข้าในกัน
and no doubt will be looking to cause even more damage here.
ไม่ได้ครับเสียงฟ้าร้องค รึมคร่ำครึมคร่ำนะครับ แล้วจังหวะวินิซิอุสจากกระชากไปโดนตัดบอลได้ที่วันบิสซาก้าครับโอ้โห
Vinicius Junior.
ยังไงครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะตั้งเตะของเขานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ ว่า
And we have our very first corner.
เราจะป้องกันได้หรือเปล่านะครับ ผ่านมาเคลียร์โอเคครับมงไม่ตรงกรอบครับมัน
No, not the best of headers.
เหินขึ้นคานไป ข้ามคานไปนะครับขึ้นคานชไมเคิลครับ เปิดไกลขึ้นมา ที่เน็ตเวดครับเก็บบอลได้วามิซาก้าเน็ตเวดอีกครั้งหนึ่งครับปาดเข้าในมาถึงเมส ซี่เมสซี่
Now it's Messi.
1-2 เมสซี่ ออกข้างมาที่เนม่าเนม่าคืนมาเอ็มบัปเป้ลองยิงลูกนี้โอ้โหยิงเป็นเข้าอะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเมสซี่ผมก็ลุ้นแฮตทริกอยู่นะครับตอนนี้ยิงไป2เม็ดแล้วอ่ะเมสซี่อ่ะโคตรคมนะ
Pass is coming off in quick succession here. They simply do not know what has hit them.
ผมว่าร่างนี้น่า จะเป็นร่างที่ยิงคมที่สุดใน3ร่างนะครับแต่ว่าร่างทีมชาติแข็งแกร่งแล้วก็สม
3-0, and things are starting to look awfully cosy.
เขาเรียกว่า อะไรผมว่า ร่างทีมชาติเนี่ย smooth สุดแล้วนะครับรู้สึกว่าจะเล่น ง่ายสุดด้วย
No doubt as to who has the momentum.
แล้วก็เป็นสไตล์ที่เหมาะกับกองหน้าครับอุ้ยเกือบโดนนะครับ ทีมชาตินี่จะเหมาะกับกองหน้าส่วนร่างรองเท้ามันก็สายปีกมันก็
Oh no, a quite unbelievable miss.
roaming flank อยู่แล้วครับมันคือ เขาเรียกว่า
With it, but that was a defensive letdown to see him marched through like that.
อะไรอ่ะ ความถนัดแต่ละ ตัวมันก็บ่งบอกอยู่ แล้วนะครับว่ามันควรไปเล่นตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนนะครับไม่งั้นเขาจะทำสไตล์มาให้เราทำไมนะครับว่าร่างนี้เล่นหน้าร่างนี้เล่นปีกนะครับ แล้วแต่ถนัดครับแล้วแต่ชอบครับไม่มีตัวไหนเก่งสุดหรอกสำหรับผมอ่ะ
Conte. Oh, good read.
ผมถนัดตัวนี้ผมก็ว่าตัวนี้เก่งคุณถนัดตัว ปีกก็ว่าตัวปีกเก่งถนัดกองหน้าก็ว่ากองหน้าเก่งจริงป่ะ
And that is as far as they're going to go.
มันอยู่ที่เราครับเราจับดูครับว่าเข้ามือร่างไหนเราจัดร่างนั้นเลยครับ Messi ไปลูกนี้ลองความผิวมาแล้ว Messi เรียบร้อยโอ้โหนึกว่าเข้าอีกลูกหนึ่งโคตร ผิวครับทุกคน
That has kept the keeper on his toes.
ดูดิเลี้ยงมันปุ๊บ
Yeah, on another occasion, all that went wrong may come right.
G speed G speed G speed แล้วก็โอ้โหโคตรพลิ้วโคตรเร็วนะครับ Messi speed ต้นมันดีไงมันก็เลยแบบกระชากดีนะครับมันก็เลยแบบเอ้าชิบหายแล้วกูกดผิด ยังได้อยู่มา
And it's Neymar.
เนย์มาร์ double touch เข้าไป โอ้โหและโดนสวน
Neymar going face-to-face with his great rival.
ด้วยไงจังหวะนี้ เดอะลีกโอ้เข้ามาให้ที่วินิซิอุสแล้วก็เรียบร้อยครับ
Out to the left it goes.
ตามสูตรเลยนะราฟาเอลเลอา
Rafael Leao
จังหวะ นี้
gets away from his opponents.
ยังไงครับหวานเอ้ย วันบิซาก้าครับโอ้โหยังบังได้อยู่แม่งแบบสับสนเว้ยกูว่ากูอ่านถูกไหมวันบิซาก้าหรือวันเดอะบิทนะครับไอ้แบบ
Leao!
บางทีผมพากอยู่ผมก็จะแบบเฮ้ย กูอ่านชื่อมันชื่อนี้ จริงเปล่าวะอะไรเงี้
Have their second corner now.
ยเราจะมึนเว้ยเราแบบเบอร์เราพากเยอะนะครับ สวยครับมา 1-2 ครับเอ็มบัปเป้กับเมส ซี่ฮะ
And now a sudden chance to counter.
ปาเป้รอเมสซี่เติมสวยเมสซี่ไม่หลุดครับวันนี้ตัด ได้
He's quick to react.
ไม่ได้ด้วยครับโอ้โหแล้วจังหวะโดนสวนมาเดอบอยอยู่จะเข้าข้อนะครับแต่วันบิซาก้าครับ
De Bruyne.
ตัดบอลได้แล้วเคลียร์ขึ้นหน้ามายังไม่หมดเวลาแล้วออกไก่ลูกนี้สวยครับ
And he gets rid in a hurry. Mbappe. There's his
กองเต้ให้มาที่เอ็มบัปเป้ปาเป้ไม่ยิงแน่นอนคืนมา Messi สวยแล้ว Messi ปั่นโค้งแฮตทริกไปแล้วครับ3ประตูแล้วครับ Messi โอ้โห ไม่ได้ปั้นนะครับ Messi มันเก่งนะครับ ไม่ได้ปั้นก็แย่แล้วนะครับก็คือแบบเอ็มบัปเป้หลุดแต่ส่งมาให้ Messi นะครับโอ้โห
Goes the half-time whistle.
4-0ครับครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหต้องยอมใจกับ
It has been a half
ทีมคู่แข่งมากๆเลยนะครับที่เขาไม่กดออกนะ
throughout which they have carved through the opposition almost at will,
คือสุดยอด จัดๆนะครับ
living things up big time here.
แล้วเรามาต่อกันครึ่งหลังเลยดี กว่านะครับก็
Yeah, I think the first half performance that showed attack being the best form of defence.
ยังไม่อยากเปลี่ยนตัวนะชุดนี้ก็โอเค แล้วนะครับมา ดูกันนะครับว่า ครึ่งเวลาหลังเราจะ
When you're in the face of the opposition that much, then
ผลิต สกอร์เพิ่มได้ไหมหรือ ว่าเขาจะแก้เกมมา
there's little they can do in return. And I'm
แก้ทาง Messi เรา ได้นะครับ
not sure how long
ไปครับ
they can keep the intensity and the tempo up, but it's certainly paid off so far.
เขาเริ่มเคลียร์บ้างครับโอ้โหขึ้นหน้ามา เอ็มบัปเป้ โดนตัดบอลได้ครับซอริบาแล้วให้กองเต้ครับกองเต้จ่ายก็ติดอยู่
Barcelona utterly dominant in the first 45 minutes, scoring at will.
ครับ แล้วยังไงครับจังหวะนี้ คูลูเซสกี้
So we're already into the second period.
คือหลัง ไหมครับ จังหวะนี้โรเบโตคาร์ลอสฮะ
So both teams emerge the same as they were before the break.
คาร์ลอ สจ่ายสั้นครับ เป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับเดอะบอยมาสวยครับแล้วจังหวะนี้วิซูด
Vinicius Junior played out to the left flank.
ลากขึ้นมาแล้วโรเบอร์สัน เปิดโค้งๆมามาเดนี่มงเคลียร์ครับกองเต้โอเคครับยังได้
There's the delivery. And he smashes that clear.
อยู่ มันได้ถึง Messi ครับแล้วโอ้โหกระโดดข้ามหัว Messi ไปเลยแต่ Messi ไวกว่าครับและ
Running strong and
Messi ตัดบอล ได้ Messi หลุดไปแล้วจังหวะนี้ Messi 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 เร็วเร็ว Messi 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 หลักยึกนิ่งเสือแล้วก็ปั่นของ Messi Messi go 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 เฮ้ยเหนื่อยเป่งเลยนะครับโอ้โหเมสซี่มันโกงเกินไปเป้านะครับ
It is becoming almost too painful to watch. Where to next?
5 เม็ดเมสซี่4 ประตูคนเดียวครับโอ้โห
It's a mass exodus now. Certain sections of the stadium are leaving in droves,
what the hell คือมันโกงเกินไปแล้วนะ ครับโอ้โห
and you can't blame them.
แล้วจังหวะนี้ได้ส่วนอีกแล้วไงโอ้โหโดนตัดไปครับ
Four in the game.
แล้วเขายัง ไงครับ
He is the man.
ต้องแก้เกมมาครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ยิงครับติดบล็อกครับ
Barcelona tear their opponents apart once again.
แต่ว่าโดนเขา ออกด้วยนะฮะโอ้โห
They are utterly ruthless.
มา กำลังมาเลยกำลังมาเลยเมสซี่ต้องเอาอีกสักลูกปะ แต่เขาน่าจะจับทางเมสซี่ผมได้แหละเพราะว่าผมเล่นแต่ทางเมสซี่นะครับ แล้วจังหวะนี้โอเคตัดบอลได้ครับ กองเต้อุ้ยเรียบร้อยโดนคิวินเดอร์บอยครับเราต้องอ่านเกมหนูสวยครับโอ้โห
De Bruyne.
หน้าหงายเลย
That's a good block, but at the expense of a corner.
ครับมาดินี่ผม จังหวะอ่านดักนะครับเพราะว่าเขาจะต้องเปิดอยู่แล้วนะครับคิดว่านะครับ
Corner number three coming up.
ถ้าเขาไม่เปิดก็ มีตัวในมันเยอะนะเขาคงไม่กล้านะครับ โรเบร์ตสันครับจะเป็นคนเตะลูกฟรีคิกนะครับ มาแล้วจังหวะนี้เปิดโค้งๆก็มาโอเคครับผมเคลียร์ไปได้แล้วจังหวะโรเบร์ตสันยังได้บอลอยู่แล้วจิ้มมา
Punched away.
สวยครับของเนย์
Now then, the ball's come loose.
ม่าแต่ว่าก็ยังถึงโรเบร์ตสันอีกครั้งหนึ่ง
Neymar tearing after the ball here.
โรเบร์ตสันเปิดมาก็ยังหูโดดถีบออกมาเลยครับมันนี้แล้วจังหวะนี้ตีลังกายิงโอ้โห โอ้ยังดีครับที่สไมเคิลมันลุกขึ้นมาเซฟทันครับเกือบโดนไปแล้วไง
Now it's Mbappe.
แล้วจังหวะนี้โอ้โหจะสวนไงแต่ก็ไม่ได้สวนไง
Alexander-Arnold cuts out the pass.
แล้วจังหวะกวาเดียโล่าครับจ่ายมา แทบไม่ผ่านแดนกลางผมเลยแดนกลางผมเอาจัดนะครับกองเต้อย่างตึงนะครับ
Now it's Mbappe. Barcelona could counter here.
แล้วจังหวะนี้ให้มาที่เนตเวดเข้ากลางมาเมส ซี่
Now it's Messi.
เมสซี่ดีต่อครับกองเต้ออกข้างมาเน ม่าหามุม
And here's Neymar.
double touch ลองยิงไม่ยิงครับแล้วจ่ายมากองเต้กองเต้ดีดเข้าไป
And it's Kante.
แล้วจังหวะหาเมสซี่โอ้โหไอเราก็บ้าปั้นเหลือเกิน <laughs> ถ้าเราไม่บ้าปั้นอันนี้เราได้ประตูเลยนะแต่คือแบบ
And here's Nedved. Goal kick. Confirmed by the referee.
มันก็ต้องเมสซี่ป่ะวะนะครับมันเป็นคลิปรีวิวเมสซี่เมสซี่ต้องเป็นคนยิงนะครับ แล้วจะเสียงดังทำไมเนี่ย ไปต่อครับ จังหวะนี้ปา เป้
There is a real tenacity about their defensive play, and it's
ปาเป้ก็ ปาเป้ดูว่าเจอเอ็ดการ์ดดา วิดเข้าไปโอ้โหแล้วโดนตัดบอลมาอีกแล้วแล้วจังหวะยังไงโรเบอร์สันออกข้างมา
up close and personal. Rafael Leao.
แล้วจังหวะติดอีกแล้วครับจังหวะพูดแต่จังหวะนะ มึงคิดถึงจังหวะหรือไงฮะคิดถึงจังหวะเฮ้ยร้องเพลงซะงั้นครับไปต่อครับ
Davids. The message is no pass.
แต่มาให้ที่กองเต้ครับ ขึ้นหน้ามาสวยครับ แล้วจังหวะนี้มีช่องให้กับ
Messi. Nedved in acres of space out wide.
เนตเวด เลี้ยงเข้า มาเนตเวดโอ้โหจ่ายคือเมสซี่โอ้โหจ่ายไม่ดีครับลูกนี้ คิดว่าน่าจะถึงแล้วมันไม่ถึงนะครับ
And the counter is on. Vinicius Junior goes hurtling down that left-hand side.
โดนเข้าถึงตัว ก่อนครับก็เลย เสียเปรียบไป แล้วมาดินี่ครับขึ้น หน้ามา
Move forward and quickly so.
สวยครับแล้วแทงสวยเลย จังหวะนี้เนตเวดมาแล้วเนต
That's a decent ball.
เวดต้องเปิดโค้งๆไม่เปิดด้วยนะครับโอ้โห
He's got away. Poor robust challenge.
ไอเราก็เล่นขัดใจตัวเองซะด้วยนะ ครับ
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
แล้วยัง ไงฮะโอเค กองเต้บอลได้กองเต้ออกข้างมาที่เนตเวดครั้ง
Crowd appreciates good football all round there.
หนึ่ง เนตเวดมองเมสซี่เนตเวดปาดมาเมส ซี่ม้วน
There will be 1 minute.
เมสซี่หักกลับมาเมสซี่เสาแรกโอ้โห
Messi.
ลีโอเนลเมส ซี่ครับ
Brought out the best in the keeper.
นี่มันเลี้ยงบอลแบบโคตรโหดเลยมันกินตัวดีมากนะ Messi ร่างนี้นะฮะ จริงๆผมว่าร่าง รองเท้ามันเร็วนะ
A moment to try and place the cherry on the cake.
ครับแต่ว่า ด้วย dribbling มันน้อยนะครับมันก็เลยดูไม่คล่องเหมือนร่างพวกนี้นะ
Roberto Carlos goes short.
มันเร็วกว่าแน่นอนครับ แต่ว่า
Oh, that's a foul and the whistle's gone.
dribbling อะไรเงี้ยมันก็ดูแบบสู้ไม่ได้นะครับ อันนี้ได้ฟาวล์ครับโอ้โหอาจได้ใบเหลืองด้วยนะครับจังหวะนี้
Oh, that's a booking.
เหมือนจะหัวร้อนนะครับเมส
Always looked it.
ซี่ผมพลิก
Player's body language here is a bit grim.
มาปุ๊บกำลังจะหามุมเล่น แล้วเสียบ
It is not looking great at all.
เลยครับโอ้โหอาจารย์แค่เหลืองได้ไงเนี่ยไม่มีบอลเลยอะแดงนี่ครับพี่ ใบแดงครับจาน ใบเหลืองไหมไม่เป็นไรครับ ลูกนี้ต้องเอาให้ได้ครับ
Well, this may not be the kindest angle for a direct hit.
เอาให้นักเตะ วิ่งแกว่งครับ วิ่งหา
They're taking a moment to consider their options.
พื้นที่เล่นกันนะ มาดิเดี๋ยวเข้ามาสวย อันนี้ต้องได้แล้วแหละ มับ เอ้าอะ
And time is up.
อะไรครับเนี่ยโอ้โหเน็ต
Barcelona
เฟส
a no contest.
มาขวาง ทางกันทำไมเนี่ย
They just swamped their opponents in superior quality.
โอเคผมถ้า ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็
Messi walking off with the spoils, richly deserved.
ยังแน่นอน Messi มันก็คือ Messi ครับมันโกงอยู่แล้วนะครับ
Well, what are your thoughts on today's game then, Jim?
ชอบตัว ไหนรักตัวไหน ไปจัดตัวนั้นครับวันนี้ขอตัว ลากันไปก่อนครับผมไว้เจอคลิป
Barcelona can certainly give themselves a pat on the back for a job well done.
หน้า เป็นรีวิวเมสซี่ตัวหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับผม
They have a togetherness that makes them very hard.
เล่นตรงนี้ถนัดสุดแล้วนะครับโอเคไว้เจอกันครับผมมันก็คือ Messi นั่นแหละมันขี้โกงทุกตรงไหนครับ